ผู้สูบผู้เสพเป็นผู้ป่วยเนี่ย ที่ผ่านมายังไม่เป็นรูปธรรม พอไปตรวจฉี่พบสีม่วง ก็ต้องดำเนินคดี แต่ขณะนี้เนี่ย ผมให้ สำนักงาน คณะกรรมการกฤษฎีกา ยกร่างกฎหมายไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะนำเสนอสภา ถ้ากฎหมายผ่าน มี ยาเสพติดในครอบครองเนี่ย ก็เอาไปบำบัดรักษาเลย ไม่ต้อง มาดำเนินการแบบว่า ตรวจฉี่สีม่วง สอบสวน ส่งศาล ศาลตัดสินเข้าเรือนจำ แล้วเอาออกมา บำบัดรักษาก็จะรัดขั้นตอน ส่วนแก้ไข ประมวลวิธีพิจารณา คดียา เสพติด ต้องทำให้ได้ ว่าศาลชั้นต้นตัดสินแล้ว